สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับหนังสติ๊กเพิ่มเติมนะครับ ปกตินะครับปกตินะหนังสติ๊กสมัยใหม่เนี่ยนะครับมัน มันมันมีการพัฒนารูปแบบไปค่อนข้างหลากหลายนะครับ สมัยก่อนเราอาจจะใช้แค่ลักษณะที่เป็นง่ามพวก ง่ามไม้มะขามอย่างนี้ใช่ไหมครับง่ามไม้มะขามนะ แต่ทีนี้สมัยใหม่เนี่ย <coughs> มันมีการละเล่นซึ่ง ได้รับความนิยมไปทั่วโลกครับหนังสติ๊กนะครับ สมัยก่อนพวกการออนไลน์เทคโนโลยีพวกนี้เราเราไม่เคยเห็น ต่างประเทศนะครับพอปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเราก็เลยเห็น หนังสติ๊กของเพื่อนบ้านทั้งในเอเชียและในยุโรปนะครับ หนังสติ๊กปัจจุบันนี้มันมีเขาเรียกว่าหนังสติ๊กสไตล์ยุโรปครับอันนี้เป็นหนังสติ๊ก ของฝรั่งนะครับฝรั่ง ฝรั่ง <coughs> นะครับไทยนะครับ จีนนะครับ เวียดนามนะครับ หนังสติ๊กแต่ละแบบมันมีข้อดีข้อด้อยมีข้อจุดเด่นจุดเสียแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่เราชอบแบบไหนนะอันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นหนังสติ๊กเลยนะครับหรืออาจจะเล่นแล้วแต่ว่ายังยังไม่มีทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นหนังสติ๊กฝรั่งนะครับหนังสติ๊กฝรั่ง ก็ ส่วนมากเขาจะนิยมใช้เป็นวัสดุ เอ บี เอส ครับ วัสดุ เอ บี เอส ข้อดีคือน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ แต่ข้อเสียของหนังสติ๊ก เอ บี เอส ตัวนี้นะครับ ข้อเสียเลยก็คือ อ่ามันใหญ่ครับมันใหญ่เกินไปนะถ้า มันมันไม่ไม่เหมาะกับสรีระของคนไทยครับเพราะว่าหน้าง่ามมันกว้างเกินนะครับ มือเนี่ยครับมันจับแล้วมันไม่ถนัดนะครับ หนังสติ๊กของฝรั่งเนี่ยคนไทยจะไม่ถนัดอันนี้ เป็นการบอกคร่าวๆนะครับ ส่วนหนังสติ๊กที่เป็นทรงไทยตัวนี้นะครับ หนังสติ๊กไทยแต่เป็นหนังสติ๊กไทยสมัยใหม่ซึ่งเอามาใช้ apply ผูกกับลักษณะที่เป็นง่ามยางแบนหัวมัดแล้วนะครับเป็นมัดด้านบนแล้วนะครับ ไม่ได้มัดด้านข้างเหมือนหนังสติ๊กสมัยเก่าที่เราเล่น ข้อดีของลักษณะง่ามไทยง่ามไม้อย่างนี้นะครับมันจะมีข้อดีก็คือ ไม่เจ็บมือครับจับยังไงก็ไม่เจ็บมือนะครับเพราะว่าลักษณะของง่ามเนี่ยมันอูมนะครับมันอูม แล้ว ช่างเขาทำให้มันจับรับนิ้วมือนะครับ ข้อดีของง่ามช่างไทยลักษณะนี้จะจะจับง่ายจับดีไม่เจ็บมือนะครับ แต่ข้อเสียก็คือง่ามไทยเนี่ยมันมีข้อเสียว่ามันเป็นแบบหัวมัดนะครับ ดังนั้นถ้าคนที่ไม่มีความรู้หรือมัดยางไม่เป็นเนี่ยนะครับจะมีปัญหา นะครับดังนั้นการถ้าเป็นมือใหม่นะครับง่ามลักษณะที่เป็นง่ามลักษณะนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะฮะ ต่อไปเป็นง่ามจีนนะครับ ผมจะเร็วไปแบบเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าจะพูดหลายเรื่องในคลิปนี้นะฮะ ง่ามจีนข้อดีก็คือเขาออกแบบให้ง่ามเนี่ยมันจับเข้ามือเหมือนเหมือนไอตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันเป็นแบบหนีบครับ แบบหนีบจะง่ายมากครับ ง่ายสะดวก สะดวกสำหรับการใช้งานเหมาะมากสำหรับมือใหม่ การใช้ง่ามจีนเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับการเน้นเอาไปยิงแข่งยิงซ้อมเพื่อเพื่อฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เจ็บมือยิงได้นาน ยิงได้ต่อเนื่อง เวลายางขาดเราก็จะใส่ยางได้ง่ายนะครับ ใส่ยางได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไป ไปผูกยางนะครับ แค่เอายางใส่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าฝึกนะผมแนะนำให้ใช้ง่ามจีน ง่ามจีนไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ มันมีหลายแบบหลายง่ามนะครับ หลายราคาด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของง่ามเวียดนาม ง่ามเวียดนามก็จะมีข้อดีคือ มันเป็นวัสดุเนื้อเดียวแข็งแรงครับ ตรงหัวหนีบนี่ก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ เป็นแบบหนีบใช้งานสะดวกนะครับ ใช้งานสะดวก ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ข้อเสียก็คือ อ่ามันมันจะเจ็บมือครับ เพราะว่าง่ามง่ามมันมีหลายเกรดหลายราคานะครับ ถ้าเป็นง่ามเวียดนามแท้ก็ราคาจะสูง แต่การออกแบบของเขาจะลบเหลี่ยมลบคม จับจะไม่ค่อยเจ็บมือ แต่ถ้าเป็นง่ามราคาต้นทุนต่ำเราต้อง ไปทำการลบเหลี่ยมลบคม เวลายิงเราจะได้ไม่เจ็บมือนะครับ <coughs> ข้อดีของง่ามเวียดนามก็คือมันเป็นวัสดุชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ มันแข็งแรงนะ เวลามันร่วงหรือ อ่าเราเอาไปใช้งานนะครับ จะค่อนข้างดีนะ เหมาะสำหรับการเอาไปใช้ล่านะครับง่ามเวียดนามเหมาะมากนะครับ ส่วนง่ามจีนก็จะเหมาะสำหรับเอาไว้ซ้อมยิงแข่งประมาณนั้น ส่วนง่ามไทยก็ใช้ได้ครับทั้งล่าทั้งยิงแข่ง แต่ก็ข้อเสียก็คือมันเป็นแบบมัดมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมัดง่ามนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้จะมาพูดถึงนะครับ <coughs> ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การซื้อนะครับ การซื้อของการซื้อง่ามนะครับ เวลาเราซื้อง่ามนะฮะควรจะซื้อ อ กับใครซื้อแบบไหนนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ปกติเวลาผมซื้อง่าม ผมจะไม่ซื้อผ่านพวก YouTube เอ่อพวก Lazada Shopee อะไรพวกนี้ผมจะไม่ซื้อนะ เพราะว่า ข้อเสียก็คือเราเราไม่เห็นของครับ ไม่เห็นของแล้วก็ ไม่รู้ว่าของที่เราสั่งไปอ่ะมันตรงสเปคหรือเปล่า ส่วนมากผมจะซื้อผ่านเพจหรือผ่าน Facebook คนที่เขาเล่นหนังสติ๊กจริงๆ แล้วเขาขายของจริงๆนะครับ ส่วนมากผมจะมีพ่อค้าประจำที่ผมซื้ออยู่นะครับ บางทีเราเห็น <coughs> เขาโฆษณาเนี่ย ในเพจก็ดีนะ บางทีเขาบอกว่า แม่นปานจับวางหรือ ง้างเป็นโดนอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วมันมันเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อครับมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาโฆษณาหรอกครับเพราะเพราะว่าบางครั้ง คนที่เขาโฆษณานะบางคนเขาเล่นหนังสติ๊กไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ว่าแต่ว่าเขาโฆษณาเพื่อมันให้เกิด ความสนใจแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ปกตินะฮะ หนังสติ๊กเนี่ยนะครับ มันมันไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เล่นไปแล้ว ยิงโดนไม่โดนเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่แค่สี่อย่างนะครับคือหนึ่ง ใช้ใช้เป้าเล็กเกินไปแล้วก็ยิงระยะไกลเกินไปมันก็ไม่โดนนะครับหนังสติ๊ก สองก็คือกำลังยางไม่ถึงถ้ากำลังยางไม่ถึงอย่างสมมุติว่าเรา กำลังยางเราไม่ถึงเราไปยิงสักห้าสิบหกสิบเมตรเงี้ยมันไกลเกินไปแล้วเป้ามันเล็กเกินไปแล้วกำลังยางไม่ถึงมันก็ไม่โดนหรอกครับเนาะ สามก็คือ ตำแหน่งโหนกแก้มเนี่ยเราวางไม่ถูกก็ไม่รู้จะวางจุดไหนบางคนนะฮะวางโหนกแก้มไม่ถูก ต่อไปก็จะเป็น เล็งไม่เป็นนะครับเล็งไม่เป็นนะครับ เล็งไม่เป็นก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับอันและที่สำคัญก็คือ เลือกใช้ยางไม่เป็นพอเวลาใช้ยางตึงเกินไปเวลาเราเล็งแล้วมือเรามันสั่นครับมันก็เลยไม่ตรงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูง่ามง่ามที่ผม สั่งไปนะครับ อันนี้เป็น ผมซื้อกับ ในเพจ Facebook พ่อค้าคนที่ผมเคยซื้อประจำนะครับเคยซื้อประจำแล้วเขาก็เป็นคนที่ เล่นหนังสติ๊กจริงๆนะครับ เขาเล่นหนังสติ๊กจริงๆเขามีความรู้เรื่องหนังสติ๊กจริงๆแล้วก็ ผมใช้บริการเขาหลายรอบนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการโกงนะเจ้านี้ นะครับ อย่างที่บอกครับง่ามหนังสติ๊กเนี่ยมันมีหลายแบบหลายเกรดหลายราคานะ แล้วแต่เรา จะเลือกใช้นะบางทีเราไปเห็นง่ามที่มันราคาถูกเกินไปมันเกิดความสนใจนะอยากได้ จริงๆง่ามถูกนะครับ ให้คิดไว้ก่อนครับถูก แล้วมันจะดีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ยากดังนั้นง่ามที่มีราคาถูกเกินไปผมว่ามันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดก็ได้นะครับอ่ะ อันนี้เป็น <coughs> สิ่งที่พ่อค้าเขาแถมมานะครับ อันนี้เป็นเป้าโอ้โหเป้าใหญ่นี่สะใจเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็มีศูนย์มาด้วยนะครับมีศูนย์มาด้วยนะศูนย์เล็งนะครับ ให้ยางมาด้วยยางตัวนี้เป็นยางที่ ยางแถมนะครับมีมีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นง่ามนะเป็นง่าม ในในกล่องเนี่ยยังยังเป็นของ ตัวหนังสือจีนอยู่เลยนะครับเป็นง่ามพ่อค้าท่านนี้ท่าน เป็นคนที่ผมซื้อประจำอยู่เชียงใหม่ นะครับอยู่เชียงใหม่นะครับ นี่นะฮะนี่นะ อันนี้เป็นง่ามที่ผมซื้อนะครับ ทำไมผมถึง ซื้อง่ามตรงนี้นะเพราะว่า ส่วนตัวผมผมลักษณะการจับเนี่ยมันจะตรงนี้มันมันจะ ประมาณว่ามันจะรับรับอุ้งมือนะ นะครับ อย่างที่บอกนะครับการซื้อง่ามหนังสติ๊กนะครับอย่าดูเรื่องของราคาที่มันถูกเกินไป ง่ามที่มันถูกเกินไปเนี่ย มันไม่ดีครับมันไม่ดี เพราะว่า อย่างบางทีในรูปเนี่ยบางคนมองไม่ออกครับว่ามันเป็นวัสดุอะไรเป็นพลาสติกหรือเปล่าหรือเป็นโลหะ แม้แต่บางคนง่ามบางง่ามเป็นโลหะก็อาจจะเป็นแค่โลหะอลูมิเนียมแบบ ไม่ดีประมาณนี้ฮะนะ อันนี้เป็นง่ามง่ามค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่แพงนะตัวนี้ นะครับ ปกติหนังสติ๊กพวกนี้นะครับเขาจะมีศูนย์เล็งมาให้นะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองลองยิงดูก่อนครับว่า ระหว่างใส่ศูนย์เล็งกับไม่ใส่เนี่ยมันจะเป็นยังไง อ๋อ อ๋อศูนย์เล็งตัวนี้เป็นแบบนี้นะฮะ ศูนย์เล็งตัวนี้ค่อนข้างแปลก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมใส่ยางก่อนเดี๋ยวลองเทสให้ดูด้วยนะครับง่ามนี้นะนะครับเขามีตัว อ่า ตัวนี้มันให้นะครับเป็น เป็นศูนย์เล็งนะครับศูนย์เล็งก็ง่ายๆครับเขาให้พวกไฟเบอร์มาแล้วเราก็ ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปแล้วก็ ตัดตัดแล้วก็เอาไฟลนไฟเผาเผาแล้วก็บีบบีบมันจะติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิธีใส่ยางก็ง่ายๆนะครับนี่นะเขาง่ามง่ามพวกประเภทง่ามจีนนะค่อนข้างดี นะครับใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ยางแล้วก็จะลอง อยิงโดยที่ อลองลองลองใส่ยางครับลองใส่ยาง ลองใส่ยางให้เพื่อนๆดูเลยพร้อมกันเลยนะครับเป็นง่ามใหม่นะ <coughs> นะครับ ข้อดีของง่ามจีนมันมันง่ายครับเราขันน็อตเนี่ยเราเราอย่าไปขันให้มันแน่นเกินไปนะครับเอาแค่ตึงมือนะ อย่างบางคนไปหมุนซะสกรูซะ ง่ามง่ามแบบเสียเลยก็มีนะครับน้องมีน้องบางคนได้ง่ามไป กลัวมันไม่แน่นก็หมุนหมุนซะ หมุนซะแรงจนน็อตลูดเกลียวหวานอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่ได้นะครับหมุนแค่ตึงมือนะ ตึงมือก็อยู่แล้วนะครับนี่นะ นะครับก็ ถ้าเราไม่ถนัดศูนย์เล็งเราก็ใช้ เล็งผ่านแนวยางนะครับใช้หัวตรงง่ามตรงเนี้ยเล็งไปที่เป้าอย่างนี้เลย นะครับนี่นะเล็งประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่ศูนย์เล็งลองดูนะครับ โอเค แสดงว่าไอ้เบ้าเบ้าตัวเนี้ยนะครับ เขาดีไซน์ไว้เพื่อให้ใส่ตัวที่เป็นเลเซอร์ได้นะ แต่จริงๆ การยิงหนังสติ๊กนะครับเลเซอร์ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดู ครับง่ามใหม่นะเพิ่ง เพิ่งทำเสร็จเพิ่งประกอบเสร็จเพิ่งได้รับนะ แล้วก็จะจะซ้อมไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ดูกลุ่มกระสุนว่าเป็นไงนะครับ เดี๋ยวจะยิงแล้วก็ค่อยๆจูนไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยิงไปทั้งหมดแค่สิบลูกกระสุนด้วยง่ามนี้นะครับ ง่ามตัวนี้ผมเคยเห็นพ่อค้าเข้ามาขายนานแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยง่ามผมมันมีเยอะผมก็เลยไม่ซื้อ แล้วก็พอดีนึกไงไม่รู้ครับ ง่าม ง่ามตัวเขี้ยวหมูผมมันมันมีปัญหาเรื่องเบี้ยวนะ ผมก็เลยอยากจะได้ง่ามตัวใหม่เพื่อจะมาทำการเอาไว้ ยิงนะ ผมก็เลยเห็นตัวนี้มันมีเขี้ยวลักษณะเขี้ยวคล้ายๆกัน ผมก็เลยซื้อมา จับเข้ามือดีครับ แล้วก็ไม่เจ็บมือไม่ฝืน ตรงบ่าตรงนี้ก็ไม่ได้ค้ำไม่ได้ค้ำมาก แต่ว่าข้อดีก็คือมัน มันจะเป็นตัวกำหนดไม่ให้มือเรานะเคลื่อนนะฮะ นะ แล้วก็ศูนย์เล็งตัวนี้ ไอ ผม กลายเป็นว่ามันมันมันเกะกะครับ เพราะว่าไอ้ตรงหัวตรงเนี้ย มัน มันสูง นะครับ มันสูงไปอาจจะมีปัญหาเรื่อง ถ้าใช้ <coughs> ยิงเป้าเล็กอาจจะมีปัญหา อาจจะถอดศูนย์เล็งออกนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่โดยรวมแล้วแบบนี้มันเกะกะนะฮะศูนย์เล็ง นะครับ ง่ามน้ำหนักค่อนข้างดีครับ ถือว่าเป็นง่ามตัวหนึ่งที่ ใช้ได้ดีเลยแหละฮะใช้ได้ดีเลย นะครับ แล้วก็กลุ่มกระสุนนะฮะ กลุ่มกระสุนยิงไปทั้งหมดสิบลูกก็ ถือว่าดีพอสมควรนะครับ อ่ะ ทีนี้ปกติการยิงหนังสติ๊กเนี่ยที่โดนไม่โดนมันมีมีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างครับเนาะ จริงๆบางคนอาจจะคิดว่าเป็นที่ง่ามไม่ดีหรือเปล่าจริงๆง่ามง่ามมันก็เป็นแค่อุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนที่เล่นเล่นเป็นแล้วก็ง่ามอาจจะไม่ได้สำคัญสักเท่าใดนักนะแต่ถ้าง่ามดีมันก็ทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะ แต่ทีนี้ส่วนมากคนที่ยิงไม่โดนเนี่ยหนึ่งก็คือกำลังยางมันไม่ถึง หรือยิงไกลเกินไปหรือใช้เป้าเล็กเกินไป หรือบางคนเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าจะเอาตำแหน่งโหนกแก้มวางไว้ตรงไหนเอาวางไว้นี่ไหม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 หรือจะวางไว้ตรงนี้หรือจะวางไว้ตรงนี้หรือจะตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนนะครับอันดับแรกก็คือ ให้วางให้มันให้มันถนัดนะครับให้มันถนัดก่อน นะครับถนัดถ้าสมมติลูกกระสุนมันลงต่ำนะครับให้เอาศูนย์เล็งเล็งที่เดิมเนี่ยเล็งที่เดิมที่เป้าเนี่ย ถ้าลูกกระสุนมันลงต่ำแสดงว่าเราเอาโหนกแก้มไว้สูงเราก็ขยับลงมานะครับ ถ้าเราเอาไว้ต่ำเกินไปลูกกระสุนมันจะขึ้นสูงเราก็เอาขยับขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละ หรือจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะครับ ก็คือเวลาเราวางนะครับ วางโหนกแก้มเนี่ยให้วางเป็นแนวเส้นตรงนะครับให้วางเป็นแนวเส้นตรงเราจะขยับมาตรงนี้ก็ได้ให้วางเป็นแนวเส้นตรง ขยับตรงนี้ก็ได้ให้วางเป็นแนวเส้นตรงขยับตรงนี้ก็ได้ให้เป็นแนวเส้นตรง แล้วแต่เราจะถนัดแล้วแต่ว่าเราจะหาเจอไหมครับเพราะว่าแต่ละคนวางวางไม่ได้จุดเดียวกัน เพราะว่าหน้าง่ามมันกว้างไม่เท่ากันการวางตำแหน่งโหนกแก้มก็จะต่างกันไปนะครับ สองนะครับ <coughs> ให้เล็งตามแนวยางนะครับตาเราเนี่ยนะครับตาฝั่งที่จับรังกระสุนนะอย่าใช้ตานี้นะ เพราะว่าตานี้มันจะอยู่อยู่ใกล้อยู่เป็นแนวเดียวกันกับรังกระสุนเห็นไหมครับรังกระสุนจะวางอย่างนี้นะครับ วางตามแนวเล็งตามแนวยางไปหาศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งจะต้องเล็งตรงเป้านะครับเล็งตรงเป้านะครับ นะครับ ถ้าเล็งไม่ตรงปุ๊บมันก็ไม่โดนนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือเมื่อเราได้เราเล็งตรงแล้วนะครับที่สำคัญก็คือมือที่เราจับง่ามอยู่นี้นะครับ จะต้องให้นิ่งที่สุดจะต้องไม่สั่นถ้ามือสั่นจังหวะที่เราปล่อยรังกระสุนออกไปลูกกระสุนก็จะเพี้ยนออกไปนะครับทีนี้มีบางคนแนะนำว่าการจับง่ามนะครับให้จับแบบ แบบตัว C อย่างนี้นะครับตัว C อย่างนี้นะครับได้ไหมนะครับ ได้ครับได้ครับได้ครับแล้วแต่เราถนัดนะจับง่ามที่เป็นตัว C เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของยางตีตีนิ้วนะครับ บางการจับง่ามลักษณะตัว C แบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมจะไม่จับเป็นตัว C ผมจะจับกำเต็มแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมผมไม่มีปัญหาเรื่องยางตีมือผมจะกำเต็มเลย เพื่อจะให้มันเกิดความมั่นคงให้มากที่สุด ดังนั้นการจับง่ามจะจับแบบเต็มหรือจะจับแบบตัว C ไม่ได้มีปัญหาครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากเรื่องของการเลือกซื้อง่ามนะครับ อย่ามองเรื่องของราคาที่มันถูกเกินไป เพราะว่าเวลาเราซื้อออนไลน์นะเราไม่เห็นสินค้า ดังนั้นบางคนอาจจะมองไม่ออกครับว่ามันเป็นง่ามพลาสติก หรือเป็นง่ามโลหะ โลหะที่ซื้อมานะมันดีไหม เป็นสแตนเลสที่มีคุณภาพไหม หรือเป็นแค่วัสดุแบบเหมือน เขาเรียกว่าอลูมิเนียมที่เป็นบางๆเบาๆที่เป็นคุณภาพต่ำเกรดไม่ดีนะครับ สินค้าหนังสติ๊กมันมีหลายเกรดหลายราคานะครับ มีทั้งถูกทั้งแพงทั้งดีทั้งไม่ดี ดังนั้นบางครั้งพ่อค้าบางคนก็บางเจ้าเขาอาจจะไม่ได้ ได้เล่นเหมือนกับพ่อค้าบางเจ้า ถ้าพ่อค้าคนที่เขาเล่นหนังสติ๊กแบบจริงๆจังๆ หรือเขาเล่นจริงๆเนี่ย ง่ามที่มีคุณภาพต่ำเนี่ยเขาเขาจะเลี่ยงที่จะมามาขาย เพราะว่ามันมันเสียชื่อเขา ดังนั้นการจะซื้อง่ามเราต้องเลือกให้ดูดีๆนะครับ ส่วนง่าม สาเหตุที่ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ก็คือว่าบางที ง่ามที่พ่อค้านำเข้ามาขายเนี่ยเอามาจากเมืองจีนเนี่ยบางทีอาจจะถูกยัดเยียดยัดเยียดให้มาขาย พอพอง่ามมันเข้ามาแล้วก็จำเป็นจะต้องขายระบายสินค้า ดังนั้นเขาก็มีความจำเป็นจะต้องขาย มันก็เลยเป็นเป็นปัญหาเป็นจุดอ่อนว่าเป็นเป็นเขาเรียกช่องโหว่ให้แบบ พ่อค้าต่างประเทศนะครับ เอาง่ามที่ไม่ดี ดังนั้นผมก็จะฝากฝากเรื่องของคนที่เล่นหนังสติ๊กนะครับ เรื่องของง่ามที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพถ้าเราเลี่ยงได้ เราก็ควรจะปฏิเสธพ่อค้าของต่างประเทศด้วยเหมือนกันว่าง่ามไม่มีคุณภาพ เราก็เลี่ยงที่จะไม่เอามาขายจะดีกว่า เพราะว่า บางทีเราเอาง่ามที่มันไม่ดีไม่มีคุณภาพมาขาย เราขายแค่ได้ครั้งได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละครับนะบางทีพ่อค้าก็ คิดว่าเอ้ยมันถูกมันมาขายจริงๆคุณขายได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าครั้งต่อไปเขาก็ไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าสินค้ามันไม่ดีนะครับไม่ดี นะครับ จริงๆผมไม่ได้มาโจมตีนะไม่ไม่ได้มาโจมตีหรือไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดให้พ่อค้าเสียหาย แต่จริงๆก็อยากจะให้ เอาสินค้าที่มันดีมีคุณภาพเข้ามาขายนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ช่วยเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพของสินค้า ผู้เล่นเขาก็ได้มีความพึงพอใจนะครับ เพราะว่าบางทีสินค้าพวกนี้บางบางทีบางคนก็ อาจจะซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆเลย อย่างอย่างเคสของผมเนี่ยคือ ซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆเลย เพราะว่าเป็นง่ามที่มันมีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ